สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้แม่หมอจินนี่นะคะ เอ่อจะมาทำนาย Pick a Deck กันนะคะ ให้มีไพ่ทั้งหมดให้เลือกทั้งหมดสามใบ เอ่อวันนี้จะมาในหัวข้อพระแม่ลักษมีต้องการบอกอะไรคุณนะคะ คุณที่มาบังเอิญได้ผ่านมาเจอคลิปนี้ นะคะ แปลว่าพระแม่ลักษมีต้องการบอกอะไรคุณนะคะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ นี้ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สามนะคะ ให้คุณตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ และคุณก็เลือกไพ่ นะคะ หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ อ่ะ คนที่เลือก คนที่เลือกใบที่หนึ่งนะคะ เรามาอ่านทำทำนายกัน โอ้ คุณเป็นคนที่เลือกใบที่โชคดีจริงๆเลยนะคะ ใบนี้เรียกว่าชีวิตดีๆเลยค่ะ การงานก็ดีนะคะ อย่างคุณตั้งเป้าหมายอะไรที่คุณทำธุรกิจอะไรตอนนี้ คุณก็จะประสบความสำเร็จ คุณงานของคุณจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ การงานของคุณจะมีการเลื่อนขั้นตำแหน่งด้วย แล้วก็มีการต้องติดต่อกับต่างชาติต่างภาษาถึงจะดีนะคะ งานของคุณนะตรงนี้ เรียกว่างานดีมากๆ ตำแหน่งหน้าที่การงานก็คุณที่ไม่ได้ทำธุรกิจนะคะ แต่การงานของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น ส่วนเรื่องการเงิน การเงินก็ เรียกว่าดีตามตำแหน่งงานนะคะ การเงินดีมากๆเลย เรียกว่าโชคดีแล้วก็มีโชคมีลาภด้วยนะคะ คุณจะเป็นเป็นแบบมีโชคมีลาภมากๆเลยนะคะ หน้าที่การงานคุณบรรลุเป้าหมายในทุกๆอย่างนะคะ ต้องมีงานของคุณน่ะ เหมาะสำหรับคนที่ทำงานนำเข้าส่งออกนะคะ จะประสบความสำเร็จมาก ธุรกิจจะดีมากๆเลย ส่วนเรื่อง การเงินก็ฐานะจะมั่นคง การเงินดี มีความร่ำรวยนะคะ มีการลงทุนขยายกิจการราบรื่นนะ เรียกว่างานเนี้ยคือต้องมีเกี่ยวกับการต่างชาติต่างภาษาจะดีมากๆ ส่วนเรื่องความรัก ก็ยิ่งดีใหญ่นะคะ คนที่คนโสดก็จะได้ มีโอกาสได้แต่งงาน ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้ว ความรักก็ลงตัวเหมือนกิ่งทองใบหยกเลย สมน้ำสมเนื้อหรือเขาคนเขาเรียกว่ามีศีลเสมอกันนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพแข็งแรงค่ะ กระฉับกระเฉงอาจจะมีปวดหัวบ้างนะคะ ส่วนโชคลาภมีโอกาสจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือถ้าคุณยังเรียนไม่จบหรือยังไงเนี่ยนะคะคุณก็มีโอกาสที่จะมีการสอบชิงทุนหรือได้ไปเรียนต่อดังต่างประเทศด้วยนะคุณโชคดีมากๆเลยค่ะคุณกองที่หนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกใบที่สองนะคะเรามาดูกันโอ้ ใบที่สองนี้คุณที่เลือกใบที่สองนะคะการงานของคุณ การงานของคุณก็ดีนะคะ งานมี ตำแหน่งการงานที่ดีแล้วคุณชีวิตการทำงานเนี่ยค่อนข้าง ประสบความสำเร็จนะคะ ถึงขนาดแบบระดับขั้นเศรษฐีเลยนะแล้วก็คุณคนคนค่อนข้างมีปัญญาดีนะคะและถ้างานเนี่ยเกี่ยวกับนายหน้าขายที่ดินเนี่ยจะดีมากๆเลยอหังสาอหังสาริมทรัพย์นะคะเกี่ยวพวกขายที่ดินขายบ้านหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะดีมากส่วนเรื่องการเงินก็ดีดีเลยค่ะตำแหน่งทางการเงินสังคมนะคะมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์เลยค่ะ นะคะเรียกว่าโอ้โหใบนี้ก็สุดยอดเลยค่ะดีมากๆส่วนความรักเนี่ยอาจจะไม่ดีตรงเรื่องความรักหน่อยนึงนะเพราะว่าอาจจะ ความรักจะไม่ค่อยสมหวังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าคุณคนโสดเข้าเข้ามาดูนะคะ ก็อาจจะ เอ่อมีโอกาสได้แต่งงานนะ มีโอกาสนะคะคนคุณคนโสดส่วนคนมีคู่นะคะลืมบอกไปคนมีคู่มีโอกาสตั้งครรภ์นะคะมีโอกาสตั้งครรภ์ส่วนเรื่องสุขภาพให้ระวังปัญหา ขาเข่านะคะแล้วก็มดลูกด้วยส่วนโชคลาภมีโอกาสได้มรดกนะคะอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดิน นะโอ้ใบนี้ก็ดีมากๆอาจจะมีโอกาสได้มรดกด้วยนะคะ คนที่เลือกใบที่สามนะคะ ส่วนใบที่สามนะคะการงานเนี่ยโอ้โหต้องค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยนะคะต้องทำงานหลายอย่างคือไม่ต่ำกว่าสองอย่างนะคะทำงานเหน็ดเหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จค่ะคุณจะโชคดีประสบความสำเร็จนะเพราะว่างานของคุณเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าประสบความสำเร็จ ไม่ต้องกลัวนะคะส่วนเรื่องการเงินนี่ก็ สมกับที่คุณทำงานเหน็ดเหนื่อยอะค่ะเพราะคุณทำงานเหนื่อยมากทำงานได้สองสามอย่างเนี่ยแต่ว่าประสบความสำเร็จเรื่องเงินด้วย แต่คุณจะได้เงิน เท่ากับที่คุณได้ทำงานนั่นแหละนะคะ ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยเนาะแต่ว่าก็ประสบความสำเร็จค่ะมันก็คุ้มอะค่ะคุ้มกับค่าแรงที่คุณได้ลงทุนไปนะคะลงลงลงทุนลงแรงไปก็จะประสบความสำเร็จส่วนเรื่องเอ่อความรักความรัก คุณเป็นคนถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะที่เข้ามาดูก็อาจจะเป็นคนลักษณะที่ข่มสามีหน่อยนะคะอาจจะเป็นคนที่ข่มสามีจะความรักนี่เหมือนทุ่มเทให้กับความรักมากนะ เรียกว่าอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับความรักด้วยส่วนหนึ่ง ส่วนเรื่องคุณคนโสดนะคะ อาจจะยังไม่เจอนะช่วงนี้นะ ก็ก็รอไปก่อนเนาะ ส่วนเรื่องโชคลาภยังไม่มีนะคะ คือจะได้จากการงานซะมากกว่านะ ได้จากการทำงาน คุณจะได้เงินจากการทำงาน ได้โชคลาภจากการทำงานนะคะ แล้วก็เสริมเรื่องสุขภาพก็ระวังนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับ การเดินทางด้วยนะคะ ให้ระวังแค่นี้เนาะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ถ้าอันนี้เป็นดวงส่วนรวมนะคะ ถ้าใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ